ประโยชน์ของการรวมตัวของสมาชิกนะครับ สมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรนะครับ เราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำงานนะครับของสมาชิกนะครับ อย่างเช่นการกระจายข่าวสารนะครับ ความรู้ของอะไหล่นะครับ นอกจากนั้นเราสามารถแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมนะครับ IT หรือ Networking นะครับของสมาชิกนะครับ เราจะมีการต้อนรับลูกค้านะครับ แล้วก็การออกบูธทั้งในและต่างประเทศ เรารวมตัวกันเป็นสมาชิกนะครับ จะช่วยลดงานซับซ้อนหลาย ๆ อย่างนะครับ และเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับ สมาชิกจะสามารถร่วมมือกันทำกิจกรรมต่าง ๆ ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพครับ
เราต้องยอมรับว่าการดำเนินธุรกิจการค้าอะไหล่รถยนต์ทั้งในและต่างประเทศในยุค digitalization เนี่ย มันยิ่งกระตุ้นแล้วก็ส่งผลให้ ความร่วมมือและการแบ่งปันข้อมูลผลิตภัณฑ์ และข้อมูลการค้าระหว่างสมาชิกนะครับในสมาคมด้วยกันเนี่ยมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ลองจินตนาการถึงประเภทของชิ้นส่วนยานยนต์ก็มีหลายร้อยกลุ่มสินค้า หลายพัน หลายหมื่นรายการ มีข้อมูลทางด้าน specification function features ของชิ้นงานอะไหล่ต่างๆ หากสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรและสมาชิก ได้เห็นประโยชน์แล้วก็ร่วมมือกันในการสร้างฐานข้อมูลสินค้ายานยนต์ให้เป็นมาตรฐาน ก็จะยิ่งเกิดประโยชน์อย่างมาก ต่อการพัฒนารูปแบบการค้าของอุตสาหกรรม และตลาดยานยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างยั่งยืนครับ
สมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรของเรานะคะ มีการจัดกิจกรรมที่มุ่งสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ทั้งในชุมชนใกล้เคียงกับย่านวรจักรของเรา ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือสถานีตำรวจค่ะ อีกทั้งเราให้ความร่วมมือกับองค์กรภายนอก เพื่อส่งเสริมการพัฒนาชุมชนและสังคมของเราอย่างยั่งยืนค่ะ
ในยุคที่โลกของเรากำลังเผชิญกับความท้าทายทางด้านทรัพยากร สิ่งแวดล้อม และความยั่งยืน แนวคิดเศรษฐกิจแบบเดิมผมคิดว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในอนาคตอีกต่อไป BCG Economy คือคำตอบของการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่ ที่จะมุ่งเน้นการเติบโตไปพร้อมกับความรับผิดชอบ โดยประสานแนวความคิด 3 แกนหลักนะครับผมคือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว สมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรในฐานะธุรกิจที่มีทั้งผู้ผลิต ผู้ค้า ผู้ให้บริการในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเราตระหนักดีครับว่าแม้อะไหล่เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ แต่เมื่อเรารวมกันเราสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เราจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน BCG Economy ให้เกิดขึ้นได้จริงในภาคธุรกิจของอะไหล่ไทย โดยเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดที่สุดครับ คือการจัดการทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า การจัดการทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าในมิติของ Circular Economy นะครับผม สมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักร สนับสนุนให้การใช้ซ้ำ การซ่อมแซม และการแปรรูป เพื่อให้อะไหล่ที่หมดสภาพแล้วกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เพื่อจะลดของเสีย ลดต้นทุน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในด้าน Green Economy เรารณรงค์ให้สมาชิกใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยของเสีย และจัดการน้ำมันและวัสดุเคมีอย่างปลอดภัย ส่วนในของมิติของ Bio Economy เราเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตได้ทดลองวัสดุทดแทน หรือวัสดุชีวภาพ ตลอดจนร่วมมือกับสถาบันวิจัย เพื่อพัฒนาแนวทาง ที่จะนำไปสู่การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และต่อโลกเรามากขึ้น เรายืนหยัดในความคิดที่ว่าธุรกิจที่ดีต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และต้องเติบโตอย่างเคารพต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เราคิดว่า BCG Economy เนี่ยไม่ใช่แนวความคิดของภาครัฐ แต่คือแนวทางแห่งอนาคตที่ภาคเอกชนอย่างพวกเรานะครับ ต้องลุกขึ้นมาร่วมกันเพื่อสร้างแรงขับเคลื่อน ทางสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรพร้อมแล้ว ที่จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆ เพื่อพาอุตสาหกรรมไทยไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
ถนนวรจักรนะครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากเลยนะครับ มากกว่า100 ปีเลยทีเดียวนะฮะถนนวรจักรเนี่ยเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นมานะครับเรามีบันทึกในกระทรวงโยธาธิการนะครับในปี 2439 ถนนวรจักรเนี่ยเป็นพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนวรจักรพนานุภาพหรือพระเจ้าปราโมทนะครับ โดยถนนวรจักรเนี่ยก็จะมีเขตปกครองตั้งแต่ แขวงบ้านบาท แขวงป้อมปราบและแขวงเทพศิรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นเขตอยู่ในป้อมปราบศัตรูพ่ายนี่เองนะครับ แล้วตั้งแต่ปี 2470 เนี่ยนับเวลากว่า100 ปีแล้วเนี่ยก็จะมีห้างร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กหรือร้านใหญ่นะครับเป็นห้องแถวติดๆกัน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะขายชิ้นส่วนเกี่ยวกับพวกจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับ หลังจากที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามานะก็จะมีรถพวกจากยุโรปเข้ามา เช่นรถ Dodge รถ Jeep Chevrolet หรือว่าจะเป็น Land Rover นะก็จะมีขายอะไหล่ ในย่านนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยแบรนด์จากญี่ปุ่นเริ่มเข้ามาก็จะเริ่มขายพวกกลุ่ม Toyota Datsun อะไรมากขึ้นนะจนถึงทุกวันนี้นะครับ สมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรนะครับถูกจัดตั้งด้วยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ตั้งแต่ปี 2552 นะครับโดยคุณราเชน พจน์สุนทรขณะนั้นได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ ท่านอยากจะเห็นกลุ่มผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยรวมตัวกันเพื่อเพิ่มศักยภาพในการส่งออกสินค้าของไทยไปต่างประเทศ ในปัจจุบันนะครับ ผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ของไทยเนี่ย เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกเป็นตัวแทนการค้าต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ทางคณะกรรมการจึงเห็นว่าเราควรจะก่อตั้งสมาคมขึ้นมา เพื่อให้รัฐและองค์กรนะครับเข้าร่วมทำงานด้วยกัน จะได้มีความ โปร่งใสสง่างาม บริหารงานด้วยคนรุ่นใหม่ เพื่อที่จะผลักดัน SME นะครับไปสู่เวทีโลก และทำให้สมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรเป็นที่ยอมรับของสังคม และได้มาตรฐานกับหน่วยงานรัฐมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรนะครับยังเป็นศูนย์กลางประชาสัมพันธ์เป็น knowledge center ให้กับผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะเป็นสมาชิกสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับทางสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ย่านวรจักรนี่ก็เป็นย่านขายอะไหล่เก่าแก่ ก็น่าจะประมาณสัก 6-70 ปีเกินแล้วนะครับ ก็จากอดีตเนี่ยมันก็จะเป็นการขายของพวกรถยุโรป แล้วก็มีการพัฒนากันไปเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันเป็นเรื่องของอะไหล่พวกรถญี่ปุ่น นะครับ จุดเด่นของย่านนี้ก็คือความเป็น specialize ก็จะค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอะไหล่ทุกอย่าง ทั้งตัวถังอะไหล่ตัวถังอะไหล่เครื่องยนต์อะไหล่ body รถรุ่นเก่าๆอาจจะประมาณ50 ปีที่แล้ว ถ้ามาซื้อในย่านวรจักรก็ยังมีเก็บกันอยู่ ซึ่งจะต่างจากย่านด้านนอกซึ่งจะมีแค่ส่วนเป็นสินค้าที่เป็น mass production ก็คือพวกอย่างน้ำมันเครื่องหรืออะไรที่ว่าขายง่ายๆแต่ถ้ามาย่านในวรจักรเนี่ยก็จะมีครบทุกอย่างเลยครับจุดเด่นของย่านนี้ก็คือว่าเรารวม ร้านอะไหล่ที่มันมี หลายร้านค่อนข้างเยอะมากอยู่ในนี้นะครับในนี้มีน่าจะมีประมาณเกิน100 ร้านที่อยู่และอายุส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะเป็นร้านที่เก่า เป็น 40-50 ปีกัน รุ่น 2 หรือรุ่น 3 กันปัจจุบันแล้วนะครับ อะไหล่รถยนต์ของในวรจักรเนี่ยลูกค้ามีความเชื่อมั่นในว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะเป็นของแท้คือแท้คือแท้ของเทียบคือของเทียบเพราะฉะนั้นลูกค้านี่ค่อนข้างมีความมั่นใจ 100% ในสินค้านี้ปัจจุบันเนี่ยย่านนี้ ผมว่า 70% เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวในการออนไลน์ขายทาง Shopee ขาย Lazada ผ่าน Facebook ทุกคนทำหมดแล้วทุกร้านแถวเนี้ยที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยที่คุยกันอยู่ที่ขายกันแต่ละร้านเนี่ย ยอดขายในออนไลน์ก็คือไม่ได้ตก ก็มีความเพิ่มขึ้นเพราะว่า ลูกค้ายังมีเชื่อมั่นความในแบรนด์คำว่าวรจักรอยู่ ก็ในสมาคมเนี่ยก็มีการสกรีนแล้วว่า ร้านค้าทุกร้านที่อยู่ในสมาคมเนี่ยมันก็เป็นร้านที่ว่า มีประวัติในการทำงานที่ค่อนข้างจะนานกันแล้วแล้วมีความเชื่อมั่นร้านอะไรที่อยู่ในสมาคมเนี่ยขายของที่ว่ามีคุณภาพครับ